เอาแล้วนะครับก็ขอกราบสวัสดีชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมไอเกมเมอร์วันนี้จะมารีวิวเจ้าสตุกเกอร์ สตุกเกอร์ สตุกเกอร์ต้องสตุกเกอร์ด้วย วันนี้จะมารีวิวเจ้าสตุก สาม จี นะครับผมนะก็ ก็ทีเดีย tier ห้าทีเดีย ทีดี tier ห้าของ เยอรมนี นะไม่แน่ใจว่าเคยปืน tier หกหรือเปล่า ซึ่งความเสียหายนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบอัตราการยิง เก้าจุดห้า เก้าจุดหก การเจาะเกราะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเกราะ หกสิบสี่จุดสี่เอ้ย หกสิบสี่จุดเก้า โอ้เดี๋ยวนี้กูเป็นเที่ยแล้วเนี่ยความเร็วสามสิบหกการหมุนองศาต่อวินะครับห้าสิบหก องศา ห้าสิบหกจุดห้าสิบหกนะครับ โอเค ก็ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ซึ่งลูกที่ผมจะพกไว้ก็จะมี เอ่อ อี ฟริก ท้องกูเออวอเกมมิ่ง สองลูกพอนะครับนะ แล้วก็จะหา ไปดู gameplay กันเลย แต่แต่เดี๋ยวจะทำคลิป รีเพลย์ของเจ้าสตุกด้วยนะครับ ทำสองคลิปรวดเดียวเลย แต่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  แรงรอ มันจะให้ ไอ้เหี้ยมึงหานานหาจะไม่โคตรนานอ่ะสี่สิบกูออกนะสี่สิบกูออกอ่ะ อ่ะสี่สิบยังไม่มากูออกเอามา แต่ฉันนักมีแต่รันให้ฉันแต่บอนแต่รัสเซลสวีน And it's right to rush for the rush rush อ๋อเสียให้ดัชตังดัชบีตากันให้ อุจจัดไอ โอเคแล้วก็เจอห้องแล้วนะครับนี่ก็เป็นห้อง tier ห้าล้วนเลย นะครับนะ มือ บี ดี อาร์ เชชิว แลปเพิร์ด มาเทด้าชิวเป็นห้าสตุกสาม ดีสามสี่ที่เป็นทีมเราและทีมนั้นก็จะมีเอทีสอง บี ดี อาร์ ที่มี เลี้ยวพาดเลี้ยวพาดแล้วก็สไปร์แล้วก็ทีสามสี่ มีไทยสามสี่ฝั่งละคัน ฝั่งเรามีทีดี สองคันฝั่งมาเลยทีดีที่ดูเหมือนจะเป็นเฮฟวี่แทงหนึ่ง ยิงไม่เข้าผมมีถึงปกลูกอันนี้มา ลูก เอ พี ซี อาร์ มาเนี่ยแหละประการเนี้ยเพราะคุณมีโอกาสที่จะเจอ เอ ที สอง เยอะมาก เยอะแบบที่เราจะ ดู heavy tank เรานี่สิ มีอังกฤษกับฝรั่งเศสแล้วนั่นเฮียอะไรชิปหายแล้ว โอเคเราอยู่ทางนี้เราไม่น่าจะได้ยิงใคร นั่นเลย เอ ที สองศัตรูกับ คุย ไม่โดนได้เออฮะเออโอ้ย คุย นี่ไงกูต้องพก เอ พี ซี อาร์ มา คุย กูเปลี่ยนกระสุนอ้อยแต่กูโอ้ย ลงทางนี้มาอีกก็คุย คุยมากคุยเหี้ยเลยตาแรก ฮะ ชินุโห ชินุโหผมตาย อ่ะคนนั้นเลยชินุโหผมตาย ทำไมก็เอทีเนี่ย แล้วเมื่อกี้โอ้ชีด เย็บ เย็บ แล้วเหมือนกูเห็นเอทีสองอย่างนั้นของ เอ พี ซี อาร์ เอ พี ซี อาร์ โอ้โอ้เด้งออกโอ้ ยิงแม่งตรงไหนไม่เข้าเลย อ่าอ่ายิงให้เขาโอ้ยสัตว์กูโดนที่หนึ่งกูว่าแล้ว สัตว์แม่งกูก็บรรจงเลย อ่ายังไงเว้ย อ่าเชียวชิวเชียวชิว อ่าสปอตหนึ่งโอ้โอ้โอ้เลี้ยวผ่าน โอ้เหลือห้านาทีแล้วมาดูกันพวกเขาจะ โอ้โอ้เลี้ยวผ่านเลี้ยวผ่านลบลบเพื่อเดียวพอไม่นะโอ้โหเลี้ยวผ่านโอเคเหลือเลี้ยวผ่าน คนเดียวที่จะโดนลุม โอ้ ไม่ได้เกมกูหรอก อ่าทีสามสี่กับเอทีสอง ใครจะยิงเข้า แน่นอนว่าเอ้ยยิงเข้า อย่าคิดว่ายิงไม่เข้านะ มีกับปืนกลเลยเหี้ย โหลดนั่งเร็วเร็วเลยฮะ อ่าอ่าอ่ามาดูกัน มาโจมตีใครเอ้าเฮ้ยที่ที่ what the fuck มาถึงได้เก็บเอทีสองไปบูม เอทีสองแบบ ระเบิดดังปั๊ม แล้วก็มีเสียงไซโยสกิโบดี้แล้วมันเหลืออะไรวะเนี่ยสไป เจ้าหนามของเรานั่นเอง แต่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 น้ำพระสันมันปรีเปีย โต ชีเวียแบบฟักลักเจอ มาดูกันจะโดนลุมยิงกันแล้วแปะนัดเดียว นัดเดียวจบแล้วทีนี้ก็เหลือแค่ไอสไปที่เลือดเต็ม โอ้ย เราไปดูทางซูเปอร์ห้ากัน ซูเปอร์ห้าพยายามไล่ตาม เจ้าที่สามสี่เจ้าที่สามสี่โอ้ยโอ้ยสไปเก็บ บี ดี อาร์ จี วัน บี ไป ชอบเรียก บี ดี อาร์ กิ๊กหนึ่ง บี มีคนชอบเรียกแบบนี้ไหมนะโอเคที่สามที่ที่สามสี่เก็บไปแล้วทีนี้เราก็ชนะต้องให้เพื่อนแบกอีกแล้วกู ผมไม่ค่อยจะหัดด่านนอแมงดีนอแมงดี นอแมงดีเจนอแมงดีเหี้ยอะไรกูเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราหาชวนเพื่อนมาเล่นดีกว่า มีใครเล่นบ้างวะสวอโลไม่มีเลยสันติก็ได้กูเอาทุกคนมาคิวเลอร์มด กูทุกคนอะกูทุกคนโนดาโกะอย่าว่ากู โนดาโกะอย่าว่ากู โนดาโกะพี่อย่าว่ากู โอเคไม่น่าจะมีใครไป ดูตาที่สองกันเลย ฮ่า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  This man back up. อันท่านโอเคแล้วก็มาอยู่ห้อง tier ห้ากับ tier สี่ อ่า เอ็ม เอ็กซ์ เรียวพาสตุกโอ้ยดับเบิลสตุกนะ ดีบุนสตุก เฮ้ย how are you are you the water ไปกันเลยเพื่อน อ๋อมาดีบูนสตุก ดับเบิลสตุก นี่ถ้าเป็นคนไทยนี่ยิ่งดีเลยกูเลือกโอ้ ยังไม่ทันได้เริ่มเกมเลยมามา ผมรู้มันชอบมีคนมาอยู่ตรงนั้นนะครับ ยิงมาเลยหนึ่งนัดแล้วกูเพิ่งโค่นต้นไม้ไปต้นหนึ่งมาคนดีชิบหายเลย ถ้าผมรักต้นไม้ ผมเจอต้นไม้ผมก็จะแบบโค่นนะโค่นเพื่อ โอเคมี เอ ยี่สิบจะโผล่อยู่ตรงนั้นและมี ในด้านนี้มันมีช่องแคบมรกา มรกาอยู่ตรงนี้ สตีวมันสี่สองไม่โดนไอ้ เออมีโฟดีอยู่นั้นเจ้าเจ้าเจ้าตัวน้อยเยอรมัน ไฟอา ฟักโอเคมีโอ โอเอยี่สิบโฟ โดนไหมไอสัตว์เด้งออกขอบใจมากวอลเกมมิ่ง เขาจั่วเลยนั่นน่ะ เออช่างแม่ง เดี๋ยววอลเกมมิ่งแล้ว เราต้องช่วยทางนี้กันหน่อย สัตว์โผล่แค่หัว ดูกันว่าความแม่นของผมมันจะยิงโดนไหม ฮุบออฟ เยียบหน่อยมึงเอ้ยกูจะได้คิวใครไหม โอเคไม่คิวก็ไม่คิวโอ้ มีโฟร์เดียร์มาตรงนั้น มาดูกันรอมันโผล่มาหน่อย เดี๋ยว ชาเตเบิร์ด ไฟเออร์เออ K I L L K I L L คิวแรกของเรา มาดูกันว่าจะโผล่ไหมไม่โผล่โอเคเฮ้ยชิปมาหายแล้ว เชีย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 ตะตุกบุกหลัง ไฟเออร์ มาเปิดโหลดไวมามาดูกันใครโหลดเร็วกว่ากัน ฮะเออเครื่องยนต์เสียไม่ได้ เออ เออไอสัตว์สะท้อนชิบหองแล้ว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  ชิบหองแล้วโอ้ตายแน่ กูเนี่ยตายแน่ กูตาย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 โอ้ย โอ้ยไอสัตว์กูสารอดดิพี่แม่งเลยไอ้เหี้ย เดินไปดูสามตาแล้วกันคลายความหัวร้อนนะ อย่างน้อยเราก็ได้ไปคิวนึง ชิฮี มา รถที่กูจะปั่นไปชินุเออ เอ็ม เจ็ด M M M ไฟ ไม่ใช่ เอ็ม โฟร์ เชอร์แมน กันเล็งมาทางไหนเอ๊ะแปะ ตุ่มฟอกเย่ เหมือนกับรถถังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ใช่ไหม เฮ้ยสตุกสตุกจะพอ มึงไปยิงสตุกกันแล้ววะเอามาจิฮีมาแล้วเจ้า ให้ผมลืมดูปืนมันสั้นด้วยไอ้เหี้ย ปืนมันสั้นหลด ไม่น่าไปยิงแรกกับมันเลยทำไมกูไม่หาที่ซ่อนก่อนอะ แม่งสตุกก็มายิงอะ ฟ้า โอ้โหปืนอย่างนี้มันคงเจาะคนเข้าอะ เจาะเฮฟวี่แทงให้เข้าเถอะ มาดูกันว่าจะมีใครช่วยเจ้า เจ้าเจ้าเสือดาวเดี๋ยวพาตัวนี้ได้บ้าง ขอบคุณคำแปลจากคุณฟ้าเกมมิ่งนะครับ โอเคก็จบไปตานี้ก็ชนะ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 ไปนะครับนะชนะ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 ไปนะครับชนะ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 ไปนะครับ โอเคตาสุดท้ายตาที่สามมาดูกันว่าเราจะรอดไหม โอ้ได้รับรางวัลฟึบได้อะไรขอบใจมากวอเกมมิ่งพ่องใจ ให้แต่ตัง อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ใช้ เอ พี ซี อาร์ ไปสักลูก ดาเนดาเน ดามาโย ดาเมดาโมโย ตัสกาตัก ขนาดผมเชื่อมโหลดเร็วมันเนี่ยยังโหลดช้ากว่ามัน เอ๊ะกูใส่โหลดเร็วโอ้ห้องเตียห้าครับโอ้โหไฟแลนด์มีทีวันฮัมวี่แทง โอเคโอ้ดับเบิลสตุกอีกแล้วเหรอ ดับเบิลสตุกโอ้เย่ ไฟกูเล่นสตุกทีไรกูเจอดับเบิลสตุกทุกทีเลยดับเบิลสตุก ไอ้สตุกอีกคันอยู่ไหน เพื่อเราจะไปด้วยกันถ้ามึงเล่นเป็นนะ เฮ้ยสตุกปืนอัพด้วย สตุกเกอร์สามที โอ้โอ้โอ้กูจะไปกดใช้คำนี้ยืนยัน ฟักเออยืนยัน อ่าฮะสตุกแคมป์ตรงนี้อ่ามาผมแคมป์ตรงนี้ ฮะสตุกสามดียู โอเคถ้าเราเห็น light tank ฟากทางนั้นโอ้ light tank เราเออ light tank มันตายแน่ โดนนัดนั้น อุ้ยไปแล้ว แบบ อะไร ชื่ออะไร อาหารแมว